เอาไอติมฉันคืนมา ไอติมไอติมของฉันให้หรอกน้อง กินโชว์เลย <laughs> กินเลยเป็นไงไอ้หนุ่มไม่ไอติมของฉันไอติมฉันไม่ให้หรอกนี่ไงแดก <laughs> โอ้ยแม่งแบบเราเป็นคนแบบแย่มากเฮ้ยผมจะตกแล้วว่ะเดินเข้าไปหน่อยเฮ้ย
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมนะ ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย Roblox ให้ทุกคนดูนะ ผมถ่ายคลิปนี้ไปแล้ว คลิปนั้นไม่มีเสียงผมดันไปปิดไมค์บนโปรแกรม OBS ไง โอ้โห ผมเซ็งอะผมอยู่บนนี้ไง ผมอยู่บนนี้นานแล้วเนี่ยผมต้องขโมยไอติมจากไอเด็กเนี่ย ไอเด็กนี่นะครับผมนะ มันก็เนี่ยวิ่ง ผมต้องวิ่งหนีก่อน อันเนี้ยผมเอาชีวิตรอดมาถึง 20 กว่านาทีแล้วเห็นไหมมันยากเห็นไหมทุกคน เด็กมันก็จะวิ่งตามเรา มาดิ ไอ้น้องอยู่ไหน ไอ้น้อง ไอ้น้องมาดิดิน้อง น้องพี่อยู่นี่ ไอ้หนู <laughs> มาดิ มาดิ แบบนี้ทั้งวันยังไหวอะแบบนี้ทั้งวันยังได้ ไอ้น้อง นี่ แล้วก็หลบตรงนี้ ล้อหลอก ล้อหลอก วู้ฮู้มาเลยหนุ่ม ไอ้หนุ่มซุปเปอร์ไซย่า แล้วถ้าเกิดหลบมา 20 กว่านาทีเนี่ยมัน ได้อะไรเท่าไหร่วะ ไม่ต้องดีกว่านะ เราต่อไปดีกว่า สัก 30 เดี๋ยวค่อยปล่อยนะครับ ให้ปล่อยให้เด็กจับเรานะครับ <coughs> 30 นาทีแล้วค่อยให้เด็กมันโดนเรานะครับผมนะ จะได้ดูได้แต้มเท่าไหร่ ผมล่าแต้มอยู่นะครับ ตอนนี้ ที่ตรงนู้นอะไรอ่ะ มีอีก map หนึ่งด้วยเหรอ ระวังมันดักข้างหน้าด้วยนะครับ กินกินเลยกินล่อกินล่อ มาดิหนู แน่ ล้อหลอกไปไง เจอสเต็ปดิ โกรธเดหนูโกรธเด ระเบิดมันออกมา แต่ท้ายคลิปอาจจะมีช่วงที่ผมวิ่งวิ่งแล้วก็อาจจะพากให้ดูด้วยนะครับ ไม่เอ้ย เนี่ยเป็นถ่ายคลิปแบบ มั่วๆซั่วๆไปก่อน เฮ้ย มาแล้ว ให้เบอร์เกอร์กินได้อะไร แฮมเบอร์เกอร์ ว้าวว้าวว้าว ฮึบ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  ฮ่า เสร็จเลยน้อง ไปเดี๋ยวไปดูคลิปตอนนั้นดีกว่า เดี๋ยวค่อยพากให้ดูกันนะครับผมนะ เฮ้ย <laughs> และนี่ก็คือคลิปที่ ผมอัดแล้วมันไม่ อันนี้นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ก็จะ เป็นขั้นตอนที่ผมจะอธิบายหลายๆอย่างเลยนะครับผมนะ เนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับทุกคนเห็นไหม ผมก็ยืนพูดอะไรไปเรื่อย สุดท้ายก็ไม่มีเสียงเนี่ย ผมจะเงียบให้ดูมันไม่มีเสียงอะไรเลยดูดิ เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมมาพากทับที่หลังนะเนี่ย เนี่ยขั้นแรกเราก็แค่เดินไปแล้วก็ไปขโมยไอติมจากเด็กมานะครับ เราก็วิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีให้เร็วที่สุดนะครับ ดูดิเห็นไหม วิ่งอย่างเงี้ย ก็ได้เข้าไปเขาวงกตโหลืมตัวนะครับ เข้ามาแล้วตัวเองก็เดินหลงเอง <laughs> โคตรแย่เนี่ย อันนี้แย่จริงครับ อันนี้แย่จริง เพราะว่ามันเดินหลบยากจริงๆนะครับ ผมบอกเลยครับ มัน <laughs> เจอทางตันเจออะไรด้วยเห็นไหม แต่ว่ามันเป็นไอ้นี่ที่ดีนะ เป็น เกมที่ค่อนข้างสนุกนะครับ ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นนะ ลองเล่นได้นะครับ ดูดิ เห็นไหม วิ่งแป๊บเดียวอะ น่าเสียดายนะ วันนี้ก็จริงๆมันมีภาคอะไรสนุกกว่านี้แหละ อันนี้ภาคที่หลังแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เข้ามาดูคลิปเต็มกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีใครเข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ เข้ามากันเยอะๆนะ พอดีว่า นั่นแหละฮะ ก็ อยากให้ทุกคนสนับสนุนคลิปเต็มมากกว่าคลิปสั้นนะ จริงๆแล้วนะ แต่ก็จะลงคลิปสั้นให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆแหละ เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย เดินเที่ยวเล่นไปวันๆนะครับ แล้วก็อาจจะ <laughs> ช่วงหลังก็อาจจะเป็นเพลงอย่างเดียวละ อาจจะให้ดูวิธีการเล่นเฉยๆเป็น gameplay ไป <coughs> เป็น gameplay ไปเร็วๆไปอะไรเงี้ย เป็นแบบงานเร็วๆ งานแบบ เท่ๆอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ดูดิ ดูดิ อันนี้ก็วิ่งไปนะครับ วิ่ง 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 เห็นไหม อันนี้หัวเบจิต้านะ ก็จะตัวเดียวกันในคลิปที่ผม ในคลิปที่มันมีเสียงนะครับ ก็คือคลิปที่อัดทีหลังนะครับ มันก็จะมีเสียงคลิปท้ายกับคลิปหัวนะครับ มันมีเสียงแต่ตรงกลางที่ผมถ่ายมาเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ โอเคเลยอ่ะ โอ้โห โอเค ผมจะเงียบแล้ว แล้วก็ไปดูวิธีการเล่นนะครับ ดูว่าผมจะรอดหรือเปล่า ไปดูกันนะครับ ลุ้นไป เป็นภาพอย่างเงี้ยนะ วิ่งแบบชิวๆอย่างงี้ไป ชม เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาว่ากันใหม่นะ Roblox หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้มันมีเสียงปกตินะครับ เอาละตอนนี้ผมก็รอมา40กว่านาทีแล้วผมว่าแม่งได้แล้วล่ะผมลงไปวิ่งแบบไล่จับเด็กก่อน <laughs> ไอ้เงินนะเนี่ยถุงเงินเนี่ยมันสามารถโปรยเงินออกมาได้นะ <laughs> มันโปรยไม่ออกวะแต่โปรยไปแล้วรอบนึงโปรยไม่ออกแล้วมาดิโชว์เป็นไงกินโชว์เฮ้ยล้อหลอกล้อหลอกว้าวว้าวว้าว <laughs> ไม่รอดหรอกไอ้หนอ มานี่เลยไอ้หนอ40กว่านาทีแล้วโหเป็นไงสบายเกมนี้สนุกนะทุกคนลองไปเล่นกันดูนะ นี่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 โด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  <laughs> มาที่ มาดิ ตามมาตามมา ขึ้นเขา จับด้วยนาที40กว่านาทีเนี่ย มันจะได้แต้มเท่าไหร่วะ ผมก็ไม่เคยลองด้วยดิ ลองดูไหมโอ้โห 4,000 กว่าแต้มโคตรโหด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ครับผมนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมโอเค ใครที่รอได้เหมือนผมก็ลองดูนะครับผมก็ได้ประมาณ40นาทีใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมนะก็หน้าจอผม2ทีแล้วกดติดตามบ๊ายบายดูคลิปเต็มด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's